ให้เสียงภาษาไทยโดย วลาดมิกซ์
โคมานิยาเอ็กเพรส ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ คุณมีพัสดุอะไรอยากส่งไหม ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไว้ใจฉันได้เลย ไม่มีพัสดุอะไรที่ฉันส่งไม่ได้ จะมีอะไรอยู่ในเจ้ากล่องนี้กันนะ อยากรู้จังเลย ไม่ได้ไม่ได้ เราจะดูของของลูกค้าไม่ได้นะ จะว่าไปเจ้ากล่องนี้ ฉันมุดเข้าไปได้ไหมนะ เนี่ยจะเลยเวลาส่งแล้ว ช่วยเซ็นรับพัสดุให้หน่อยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย พัสดุมาส่งแล้ว ท่านจิ้งจอกยังบอกอีกว่า ถ้าเราไม่ทำงานก็จะอยู่ในสังคมมนุษย์ไม่ได้ ฉันยังไม่อยากกลับไปยังป่ารกร้าง เพื่อเป็นโยไกผู้ยิ่งใหญ่อะไรนั่นหรอกนะ